ท่ามกลางบรรยากาศ เจ๊าๆ ก็หนาวครับ ขวายมาก็อากาศร้อนอบอ้าว ท้องฟ้าโปร่งใส บ่มีเมฆ บ่มีอะหยังมาบังเลยครับ เขียวขจี เป็นท้องฟ้าที่สวยงามมากครับวันนี้ ท้องฟ้าสดใส เขียวขจี ไม่มีแม้แต่เมฆบอกมาบัง แล้วก็จะปาป้อแม่พี่น้องไปดูก๋านเลี้ยงกบแสนรู้ กบเปิ้นเอามาหื้อ เอามาปั๋น เอามาหื้อ เอามาต้มยำเน่อว่ะ อ๋อ ห้อย เฮาก็มาผ่อในกระสอบกับพับต๋า ให้เฮายิบยับ ยิบยับ ยิบยับ ก็เลยเอาบ่จ้างยังไงก็เอาซื้อบ่อมาก็ ซื้อถังน้ำ ซื้อบ่อมาก็เอามาเลี้ยงเนี่ยครับ เนี่ย 10 ตั๋ว พ่อแม่พี่น้องดูเอาเต๊อะ ไปดีอินดูผ่อลอ ต๋าใสมองๆ แมงๆ อ่ะ เนี่ยครับ 10 ตั๋วเนี่ย บัดเดี๋ยวก็ได้เปลี่ยนน้ำมันละ เปลี่ยนน้ำ เปลี่ยนตี้อยู่มัน เปลี่ยนทำความสะอาด ล้างบ่อ ขัดบ่อ เอาน้ำสะอาดสะอาดใส่หื้อ กรองน้ำก็ใส่ เอายาฮักษาโรคใส่ครับ ก็เป๋นคุ้นครับ บ่ใจ้โดดหนีอะหยังอะ มันก็ตึงบ่หนี ครับ รอบข้างก็มี บ่ฮู้ว่าไข่มันก่อครับ เป๋นตั๋วน้อยๆ ล่นไปล่นมาแต่โมงใก้ๆ เนี่ยครับ เนี่ย เป๋นลูกกบตั๋วน้อยๆ เนี่ยครับ เวลาเฮาอะหยังมันก็ดิ้นอยู่ข้างๆ บ่อเนี่ยครับ ก็เยอะ เป๋นสิบๆ ตั๋วเหมือนกั๋น เวลาเฮาถ่ายน้ำลงมันก็จะออกมาเต้นอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ นี่คือลูกกบ <laughs> เนี่ยครับ ตั๋วน้อยๆ เนี่ยฮะ เนี่ย เป๋นลูกกบ เนี่ย พับต๋ากระยิบกระยิบตั๋วน้อยครับ ตั๋วประมาณป๋ายก้อยนึ่ง มันก็มาอยู่ข้างบ่อเนี่ย ก็เลี้ยงมัน เอาอาหารเศษอาหารหื้อมัน มันก็มากิ๋นเป๋นหมู่ๆ ครับ เนี่ย ตั๋วไหนจื้อจอนนี่ มาจอนนี่ มาเลยจอนนี่ กิ้ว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  ไปแอบทำไมจอนนี่ เลดี้ เลดี้ ตั๋วนี้ใช่ไหมชื่อเลดี้ ทำอะไรอ่ะ น่ะ ตั๋วไหนชื่อเลดี้ เน่ เลดี้เหรอ ตั๋วนี้ไม่ใช่ ตั๋วเองไม่ใช่ชื่อเลดี้ ตั๋วเองชื่อเสียงซุน เสียงซุนไล่เขาทำไม ฮะ นะ นี่ ทำอะไร มาเร็วๆ กินอาหารหรือยัง นั่น กินอาหารก่อนเร็ว นั่น เลดี้ รีเจนซี่ตัวไหน รีเจนซี่ รีเจนซี่ตัวไหน ตัวนี้ใช่ไหมเนี่ย ตัวเนี้ย รีเจนซี่ใช่ไหมเนี่ย เนี่ย รีเจนซี่ เร็ว รีเจนซี่ทำอะไร นี่ ตองก้าแน่ อันนี้ตัวชื่อรีเจนซี่ใช่ไหม ฮะ แน่ นั่นไง รีเจนซี่นี่คุ้นมากเลยนะ เลดี้ เลดี้ทำอะไร หืม เลดี้ทำอะไรตองก้าน่ะ ฮะ อันนั้นตองก้าเนี่ย ตองก้า รู้จักชื่อตัวเองด้วย มาเร็ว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  ขยับมาสิ เร็ว รีเจนซี่ ผงกหัวหน่อย เร็วเร็วเร็ว แน่ อันนั้นเลดี้ ตัวเองเลดี้ มาทำไม นะ มาทำเขาทำไม หืม แล้วสองตัวนี้ชื่ออะไรนะ เนี่ย สองตัวนี้ชื่ออะไร ฮะ บอกพ่อหน่อยเร็ว แน่ รู้ด้วย อายใช่ไหม แน่ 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 จะไปไหน ว่ายไปไหน ฮะ นี่ นี่มา ตองก้าเลย ไปไหน ไปหาตองก้าเร็ว อ่ะ เอาไปหาตองก้าเร็ว น่า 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 เออ ก่อนน่ะ นี่อย่างกะ เร็วก่อน เร็วก่อน จะกินอาหารก่อนเร็ว จะปล่อยน้ำให้เร็ว กินอาหารก่อนเร็ว นี่ นี่ ตอบเลยใช่ไหม พูดได้ใช่ไหม ฮะ เอาสิ พูดสิ พูดสิ หนึ่ง สอง สาม นับสิ หนึ่ง นั่น สอง นับสองสิ อึกอือ อึกอือก่อนเร็ว อึกอือก่อน กึกกึก เลดี้ เลดี้ไปหามันทำไม น่าจะไปไหนน่ะ รู้ชื่อเลดี้ด้วย ไปละ เลดี้จะไปไหน ฮะ นี่ รีเจนซี่ รีเจนซี่ เออ เออ นั่น รีเจนซี่อยู่นี่ นี่ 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 มาเร็ว มาหาตองก้าเหรอ ตองก้าเป็นตัวผู้นะ รู้ไหม แน่ อย่าอิจฉากันนะ กินอาหารก่อนเร็ว หนึ่ง สอง สาม เร็ว กินอาหารก่อน น่า เก่งมากลูก เก่งมาก เร็ว กินอาหารเร็วๆ เดี๋ยวจะปล่อยน้ำให้ เร็ว นั่น ไปกอดกันอยู่ทำไมตรงนั้นน่ะ ฮะ กินอาหารก่อน เร็วเร็วเร็ว กินอาหารก่อน นี่ เป็ดกบเขาเอามาปั่นครับ เปิ้นเอามาแบ่งหื้อ เอามากิ๋น เอามาต้มยำ แต่ด้วยความเอ็นดูสงสาร ก็บ่อยากจะฆ่าจะแกล้งเขา ก็เลยเลี้ยงไว้ครับ ก็เป๋นกบตี้แสนรู้ เวลาหันเฮามาก็จะเข้ามาหา ตั้งจื้อเลดี้ รีเจนซี่ ตองก้า เซียงซุน ว่าไปเรื่อย <laughs> จนครบ 10 ตัว 10 ตัวก็ สบายสบายเลยเลี้ยงเป็นกบที่แสนฮู้ครับเนี่ยอยู่แต่เฮาก็เลี้ยงเอามือไปอุ้มเอาอย่างไปกอดเหมือนกับคนเลย น่าสงสารมากนี่10 ตัว คุณลุงเอามาให้ บอกว่าเอาให้ต้มยำเน้อวะ เราก็สงสาร ไม่อยากจะกินไม่อยากจะฆ่า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่ก็เลยเลี้ยงมันมา เลี้ยงมาเมินแล้วครับ หลายเดือนละ แล้วเวลาเขามามันก็จะขึ้นมาหาอย่างเงี้ยครับมาขอกิน อาหารขอกินข้าวกินน้ำอย่างเงี้ย นี่ครับเนี่ยถ้าเห็นผมมามันก็จะขึ้นมาเงี้ยมาต้อนรับมาอู้มาอย่างเหมือนกับคนเลยครับ คนมาเคยอยู่ด้วยกันมันก็มีความสนิทสนมกันสัตว์ก็เหมือนกันครับอยู่ด้วยกันก็สนิทสนมกัน รู้จักมักคุ้นกัน เฮามาเปิ้นก็ทักทายเฮาเอาอาหารให้เปิ้นก็กินอะไรอย่าง ฮ้องจื้อก็ดิ้นครับเวลาบ่ฮ้องจื้อก็อยู่นิ่งๆนะ ตองก้าตัวไหนเร็ว ตองก้า เลดี้ เอ้ารีเจนซี่ไปไหนรีเจนซี่ ตองก้าเดินมาแล้ว เร็วรีเจนซี่ หน้ารีเจนซี่โผล่หัวแล้วรีเจนซี่ตองก้านะ ตองก้าตองก้าเร็ว นู่นรีเจนซี่โผล่หัวแล้วเนาะรีเจนซี่ตัวขาวสวยเลย แต่พ่อแม่พี่น้องดูหนังมานะครับหนังมันหนาตัวใหญ่ใหญ่เร็วมากเลี้ยงสมบูรณ์มากมีผมเอายา ปฏิชีวนะยาสัตว์ฮือกินบ่ฮือได้มีโรคมีภัยอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับทุกตัว ตัวหนึ่งประมาณ5 ขีดขึ้นนะครับ5 ขีด6 ขีด สมบูรณ์มีตัวปูอยู่4 ตัวมีตัวแม่อยู่6 ตัว ปล่อยไว้ในบ่อครับเลี้ยงอย่างเงี้ยเปลี่ยนน้ำให้เจ้าแรง อาหารให้กับเจ้าแรงช่วงนี้มันเป็นช่วงหนาวครับเพิ่นบ่ค่อยกิน ครับสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง ตามนี้เลยครับ อีดูมัน คุ้นชนิดที่ว่า ฮ้องจื้อตั้งจื้อ ฮ้องจื้ออันตัวนี้จื้ออย่างเอามือจี้หัวมันว่าจื้ออย่างผมก็ตั้งจื้อไว้จื้อ เลดี้ รีเจนซี่เซียงซุนตองก้า บัวขาว แล้วก็แสนชัย แล้วก็กระทิงดำ <laughs> ตั้งจื่อจะครบ10จื่อ ก็ เป็นบรรยากาศที่ สดชื่นสดใส กับบ่อกบ นี่ก็เป็น สิ่งเล็กๆน้อยๆครับ ชีวิตประจำวัน มันมีอะไรอย่างก็มาดูบ่อกบ ก็เดี๋ยวก็จะปลูก พืชผักสวนครัวรั้วกินได้ ต่อจากนี้ แล้วก็จะเอาคลิปดีๆ มาฝากคือพ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมกัน ครับ ครับนี่ก็เป็น คลิปเล็กๆน้อยๆ ครับผม นายพเนจรนอนกินเที่ยวครับ ขอเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมตัวครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ในตอนต่อไปเพื่อจะได้เอามาให้พ่อแม่พี่น้องในฮับดูฮับชมต่อไปครับ ด้วยความขอบพระคุณครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ